ชวบ แฮปแฮป สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดี FC ด้วยนะครับ ยามเย็นวันนี้พบกับน้องนินิวนะ
สวัสดีครับพี่
เอ้วันนี้เรามี FC มาตามมาชมด้วยนะ
FC ครับพี่ ครับพี่
นี่คุณนภพระแดงนะนี่ก็เบื้องหลังอีกคนหนึ่งนะสถานที่ตั้งมาไหนครับน้องนิวครับ
ครับผม อยู่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบพี่หรือเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเรากันได้พี่
ก็ประชาอุทิศเข้าได้นะครับพระรามสองเข้าได้เทียนทะเลก็เข้าได้
ได้พี่ ได้ครับพี่ ได้ครับพี่
พุทธบูชาก็เข้าได้ เข้าได้หลายช่องทางเลยเนาะวันนี้นะครับเพื่อนๆนะเรามีเป็น
ได้ครับพี่ ใช่
Toyota นะครับ Altis นะครับปี 2012 นะครับออโต้นะ สวยๆเลยนะครับโฉมนี้เป็น minor change แล้วนะครับ เนี่ยครับ นี่ สวยมากๆนะเพื่อนๆ สีที่ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับคันนี้เนี่ยหาริ้วรอยให้เจอก่อนดีกว่านะครับ รอยขนแมวนะครับขนกระต่ายขนยีราฟอะไรนี่ไม่มีเลยนะ รถสวยมากคันนี้เป็น 1.6e ด้วยนะครับผมคิ้วสแตนเลสนะครับคันนี้เป็น minor change แล้วนะครับถ้าตัว minor change เนี่ยคือไฟยังมีทับทิมด้านล่างแล้วนะครับตัว 0809นี่ยังเป็นตัวไฟแดงทั้งอันอยู่นะครับขับไปไหนก็ไม่ต้องกลัวแบตหมดน้องนิว
ใช่ครับพี่
นี่ฮะ
มีวีฟรีให้เล่นตลอดด้วยพี่
Wi-Fi ครับแบต 100% เต็มมีไร่ฝ้าหลังให้ด้วยนะครับรถสวยงามอย่างมากๆเพื่อนๆเฮ้ยบอกว่ายางปี 24 เลย
ใช่ครับพี่
ยางนี่ใช้มาแค่ 4 เดือนมั้ง 4 เดือนเองนะ
หลักเดือน
สวยจริงๆนะฮะ โอ้โหบอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับไม่ควรพลาดจริงคันนี้ แล้วไม่แพงด้วยนะเพื่อนๆนะไม่ถึง 200,000 ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ สวยงามจริงสีสันสวยงามริ้วรอยแทบไม่มีไฟเฟยสะอาดหมดเลยนะแล้วก็หูกระจกมีไฟด้วยเป็น 1.6e นะตรงนี้เปิดให้พี่ดูภายในหน่อยฮะ น้ำตาจะไหลเพื่อนๆแผงประตูสวยสะอาดเป็น Kevlar นะครับสีดำด้วยนะครับ central lock ใช้ได้ปกติเลยนะครับกระจกไฟฟ้าด้วยอ่ะขอฟังเสียงเครื่องยนต์สักนิดนึง รถบอกเลยว่าติดชึ่งนะครับสวยมากๆนะครับเบาะเนี่ยคือสะอาดสะอ้านเลยมีรอยตะเข็บนิดเดียวนะครับแต่โดยรวมเนี่ยสวยนะครับแล้วเบาะเนี่ยทำสีน้ำตาลมาเพื่อนๆกระจกปรับข้างไฟฟ้านะและพับไฟฟ้าด้วยนะครับผมพวงมาลัยก็ยังสวยงามอยู่นะครับรถสวยนะไม่ต้องทำอะไรมากๆแล้วนะครับไมล์เท่าไหร่เอ่ย 170,000 เศษๆนะแล้วก็คอนโซลกลางก็สวยงามนะครับ หัวเกียร์นะครับก็ยังสวยงามอยู่ไปดูฝั่งนู้นกันแผงข้างประตูก็สวยงามนะครับลายไม้นะ Kevlar ดำนะเพื่อนๆนะซอกมุมเดิมรถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะเพื่อนๆนะเป็นรถบ้านนะจ๊ะ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่ ช่องเก็บของนะก็ยังแอบแบบเก็บของได้นะครับแล้วก็เป็นสีน้ำตาลด้วยนะครับเบาะนี่คือสะอาดสะอ้านนะครับนี่สวยหัวหมอนเรียบร้อยนะครับแถวที่2สวยงามนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับแผงประตูทุกบานเนี่ยสวยหมดเลยเบาะหนังคู่หน้าด้านหลังก็ยังสะอาดเบาะด้านหลังก็สะอาดสะอ้านนะครับเรียบร้อยเลยนะครับสวยจริงๆครับเรียบร้อยเปิดท้ายสักหน่อยไหม ท้ายก็สวยนะครับแต่ด้านหลังเนี่ยด้านหลังเบาะข้างในเนี่ยน้องโดโด้นะครับมีแผ่นไม้อัดของเขาเดิมอยู่แต่เราไม่ได้ใส่มาให้นะเดี๋ยวเราจะปิดด้านหลังให้นะครับจะมีแผ่นของเดิมเขาอยู่เราทำความสะอาดก็เลยไม่ได้ใส่ นะครับแล้วก็นี่นะครับผ้ายางนะครับปิดยางอะไรก็ยังสวยงามอยู่แต่รถเดิมนะ เนี่ยฮะตรงตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเพื่อนๆ ไปห้องเครื่องกัน สวยสะอาดนะครับภาษีรู้สึกว่าเป็น2569ด้วยโอ้โหเพื่อนๆใช้กันยาวเลยนะครับผม ห้องเครื่องส่งเข้าประกวดนะครับคานหน้าเดิมนะครับ สนิทหนวดกันเลยทีเดียวเชียวปี12นะครับ Altis Auto เพื่อนๆ เครื่องก็ยังสวยงามอยู่นะครับแม่สะอาดสะอ้านทั้งห้องเครื่องเลยนะครับฝากระโปรงก็เดิมบางนางนี่มีเลขทะเบียนอยู่ในมือเลยฮะ
ใช่ครับพี่รถทุกคันเรามีเล่มทะเบียนพร้อม
ซอดหยุดสุดยอดครับน้องนิวมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้าเพื่อนๆ Toyota Altis นะครับ 1.6e นะครับปี 2012 นะออโต้นะ รถบ้านเดิมๆเลยนะครับแล้วก็เป็น Banner Change นะไฟท้ายเป็นทับทิมด้วย รถสวยมากๆนะครับยางใหม่ด้วยปี 2024 ใช้มาหลักเดือนนะฮะคันนี้ซื้อไปนี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคันนี้เท่าไหร่ดีน้องนิว
จะไปที่ 199,000 บาทพอครับพี่พี
โอ้ถูกไม่แพงเลยเนาะ
ใช่
ออกรถ 1,000 บาทนะ
ใช่ครับผม
ผ่อนสบายๆเลยนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะปี 12 นะครับมีรถไฟ FC ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่พีเราจะได้หารถดีๆสวยๆแบบนี้มาให้ท่านเลือกชมได้อยู่ตลอดพี่
ทำไมวันนี้เสียงนุ่มจังเลยฮะทำเสียงหล่อด้วยเป็นไรฮะ
กั้นหายใจอยู่
ท่ องมา
ใช่ครับ
รู้สึกว่าช่วงนี้พุงยื่นนะ มีบ้านได้คันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาฝากกันนะครับวันนี้เราส่งหัวตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ